กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ก็มาพบพ้อกับครูคิวเนาะอีกเช่นเก่าเช่นเดิมทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็พวกเราทีมงานได้มาอยู่ที่ประเทศไทยเนาะ จังหวัดเชียงรายประเทศไทย เป็นมื้อที่สี่แล้วเนาะ นอนได้สามคืนแล้ว เป็นมื้อที่สี่แล้วเนาะ ก็เท่าที่ได้เฮ็ดคลิปลงไปที่พ่อแม่พี่น้องรู้เนาะ พวกเรามานำกันแรกๆก็มีอยู่สามคนทีมงาน บ่าวลี่ ครูดอย แล้วก็ครูคิว เหตุผลที่พวกเรามาก็คือนี่แหละ มาส่งน้องเงินเนาะ พาน้องเงินมารักษาที่โรงพยาบาล ก็คือทีมงานของพวกเรามีอยู่สี่คนเนาะ เท่าที่พ่อแม่พี่น้องรู้ ก็ยังขาดดำบ่าวลาว ที่เหตุผลก็พ่อแม่พี่น้องก็น่าจะรู้แล้วแหละเนาะ ดำบ่าวลาวก็ได้เว้าอยู่ในช่องของดำบ่าวลาวแล้วว่ามาบ่ได้ แล้วก็ครูคิวก็ได้เว้าไปแล้วเนาะว่าดำบ่าวลาวหั้นแบบมาบ่ได้ แล้วก็มีหลายๆ comment เพิ่นก็บอกว่าคิดฮอดดำบ่าวลาวเนาะ ครูคิวเองก็สุดที่คิดฮอดนะ ขาดดำบ่าวลาวไป เห็นไหม เฮ้ยมาพี่ ครูดอย เอ้า พี่น้อง
สบายดีบ่าวดำกัน
เอ้า
โอ้มาเว้ยเพื่อน
โอ้ ป้า กำลังเฮ็ดคลิปมาคิดฮอดดำบ่าวลาวอยู่ สบายดี
ใครคิดวะ
สบายดีพี่น้องเพิ่นนะ
สบายดี
พี่น้อง
สบายดีนะพี่น้อง
พระเอกมาฮอดแล้ว
<laughs>
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน ไปจั่งใดมาจั่งใดวะ นั่งๆๆ
ขึ้นรถมานี่แหล้ว
ๆป๊าดโถๆๆๆๆๆ
ตั้งกล้องถ่าเลยวะ
บ่บ่ได้ถามนะบ่ได้รู้ว่าสิมาซ้ำป๊าดโถเมื่อยบ่เมื่อยบ่
โอ้สมควรตั้งแต่มื้อเช้ายังบ่ทันได้กินข้าวเลย
บ่ทันได้กินข้าววะ
นั่นแหละ
กินน้ำก่อน
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอบใจขอบใจ
อ๋อ มันต้องมีค่าแลกเปลี่ยนแหล้วขอบใจนะ อันนี้บ่แม่นมาตอนวะ
เอามาตอนน้องอ่ะ
อ๋อ น้องเงิน
อ่า
อ๋อ โถๆๆกำลังนั่นอยู่
ครูคิวเนี่ยบ่ให้ทุกคน
หมู่บ่ให้บ่ได้เด้นี่
บ้าเถอะ
ไข่น้ำให้กินข้างแน่
ออก <laughs> ขอบใจแล้วเด้
เป็นจั่งใดคือว่าไปมาข้างแน่ พี่น้องกำลังเว้าฮอดดำบ่าวลาวอยู่คือหลายคลิปเติบเนาะที่พ่อแม่พี่น้องเพิ่น comment มานี่อยู่ในนี้เพิ่นก็ comment เดะดำเบิ่งเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เบิ่งอ่า เพิ่นว่าคิดฮอดดำบ่าวลาวเนาะอยากให้ดำบ่าวลาวมานำหั้นนะ แต่ว่าโอ้เป็นหลายหลาย ข้าวบ่ทันได้กินเนาะ
ยังบ่ทันได้กินแต่มื้อเช้า อีหลี
แท้นี่หว่า
แท้
อ่า ซั้นก็ไปซอกกินข้าวก่อนเนาะ
<chuckles>
เดี๋ยว
ก็
ไป
พอดีเราออกเดินทางเนาะทุกคนแบบ เอ่อ ออกมาตั้งแต่ตอนห้าโมง แล้วก็มาฮอด อ่า อันนั้นปึ๊บก็บ่ทันได้ซื้อมาหยังก็คิดใจว่าข้ามมาแล้วสิมากินอยู่คิวคือจั่งเราเคยกินนั่นน่ะ
อ๋อ
บัดนี้มาปึ๊บสัมผัสเจอรถ อ่า พอดีสวนทาง อ่า โชเฟอร์ที่ว่าขับรถพาเรามาก็เลยไล่รถเมล์แล้วก็ขึ้นรถเมล์มาพี้เลย <chuckles>
ตั้งแต่เช้าออกจากบ้านมา
แม่น บ่ได้กินข้าวเทื่อ
ครูคิว ครูคิวคิดว่าแบบดำบ่าวลาวจะบ่มามื้อนี้หั้นน่ะ โทรหาก็บ่ได้มื้อนี้นี่ เพราะว่าปกติสองสามมื้อก่อนโทรลมกันอยู่
แม่น
โทรลมกันอยู่ คือมื้อนี้โทรหาแล้วบ่ติด บ่รับ โทรหาแม่เมจิก็บ่รับมื้อนี้จักเป็นหยัง
<chuckles>
แม่นบอกกันไว้หวะ
น่าจะเอาลูกไปโรงเรียน
บ่แม่นบอกกันไว้เดะ
แบบ น่า น่าจะเอาลูกไปโรงเรียน เพราะว่า เอ่อ อยู่เรือนนี่เอาอันนั้นเดะ แบบเราใช้ Wi-Fi ถ้าหากออกจากบริเวณเรือนหั้นไป บ่ว่าทั้งเราทั้งเมียคือกัน
โอ้
ติดต่อบ่ได้ <chuckles>
พอทีพี่น้องเพิ่นยังมาเซอร์ไพรส์เรา มื้อนี้ก็บ่รู้เด้อว่าดำบ่าวลาวจะมาเด้อพี่น้อง คือแบบเว้าว่าจะมาหั้นแหละ เพราะว่า
อา
ก่อนหน้านี้คือบ่มีพาสปอร์ตเนาะแล้วว่าว่าสิมานำแล้วครอบแล้ว
แม่น
แล้วบัดนี้ อั่น มื้อวานนี้ก็ว่าสิมาท่าแล้วบ่มาหั้นน่ะ มื้อนี้ก็ว่าสิมา ก็ เอ้า
<chuckles>
ท่าที่สิท่าจั่งใดโทรหาก็บ่ได้พี่น้อง ก็เลยแบบจ่มให้กันฟังนี่แหละว่าคิดฮอดดำบ่าวลาว พ่อแม่พี่น้อง
อา
เอฟ ซี เพิ่นก็คิดฮอดดำบ่าวลาว
อ่าก็
หลายเติบ
ดีใจเนาะ ดีใจแล้วก็ต้องขอบมกขอบใจนำบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนที่ว่ายังบ่ลืมเรา อา
โอ้ มื้อนี้นี่ถือว่ามีโชคเดะมื้อนี้ เราไปเฮ็ด เฮ็ดหยังก็น่าจะสำเร็จเดะมื้อนี้ <laughs> คิดฮอดหมูก็หมูมาเด้อพี่น้อง
<chuckles>
เอาเป็นว่าอันนี้เอาขึ้นห้องก่อน เบาหลีอยู่ อยู่เทิง
เค
แล้วก็ไปเยี่ยมยามน้องก่อน เอาเป็นอยู่ห้องเบอร์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสุดท้ายเลย
ไปนำกันเนาะ
ไปนำกันบ่
ไปนำกันเนาะ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ของเก่าเราอะ บ่แม่นบ่
บ่บ่บ่
ไปนำกัน
โอเคซั้นส่งให้เอาเอาไว้นี่ก่อนเนาะ ไว้ตรงนั้นค่อยเอาขึ้นมาเทิงเนาะ
โอเค จ้ะ
ไปเยี่ยมยามน้องเงินก่อน ไปคิดพี่น้องหลังจากที่ดำบ่าวลาวมาฮอดก็ไปบุกห้องน้อง <laughs> น้องพัดกำลังนอนอยู่ได้กินนะนอนกันสบายดีพัด
สบายดี
สบายดีน้องเอียนกับน้องเงินอยู่ในห้องเนาะ
แม่น
น้องเงินนอนหลับพักผ่อนพี่น้อง น้องเอียนก็กับน้องพัดก็น่าจะพักผ่อนละพอดีอ่าบ่ดำมา นอนโดนแล้วติ
โดนโอ้
ตั้งแต่ไปกินข้าวเช้ามา
ประมาณ ประมาณชั่วโมงปลายแหละ
อืมบ่มีหยังเฮ็ดเนาะตั้งแต่ไปกินข้าวเช้ามาก็มาพักผ่อนเลย
แม่น
เป็นจั่งใดรู้สึกเป็นจั่งใดมาอยู่ประเทศไทยสี่มื้อมื้อนี้เนาะเรามาเนาะ
แม่น สี่มื้อ
แต่ว่าน้องพัดเดินทางจากบ้านมาหาหกหกมื้อแล้วเนาะ
หกมื้อ แม่นละหกมื้อ
วันที่สิบห้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เจ็ด เออหกมื้อมื้อนี้ล่ะ <laughs> มาอยู่เมืองไทยก็คล้ายกับบ้านเราอยู่เนาะคล้ายๆแบบการกินการอยู่ก็ค่อนข้างคล้ายๆคล้ายกันหลายเนาะอ่าเอียนดูเป็นจั่งใดลึงแล้วติ
ลึงแล้วบ่ช่วงนี้
น้องเอียนมามื้อทำอิฐพี่น้อง น้องเอียนมามื้อทำอิฐหั้น แบบ อัน
เจ็บหัว
เจ็บหัวแล้วก็เจ็บเอิกพี่น้อง
อืม
เพราะว่าอยู่บ้านหั้นแบบยังเอานมให้ลูกน้อยกินนะดำ ยังเอาเงินให้ลูกน้อย ยังเอานมให้ลูกน้อยกินอยู่ แล้วก็มานี่แบบ นมก็อันบ่ได้ให้ลูกน้อยกินเนาะ
แม่น เบ่ง เบ่ง
เบ่งบ่ เบ่งแล้วก็เจ็บ
เบ่ง
เจ็บ อ่า เอิกแล้วก็ขึ้นไปหาหัวว่าซั้นเจ็บหัว มื้อ มื้อวานนี้ วันนี้เนาะ วันซืนบ่
แม่น ซื่น มื้อวานมื้อวาน
วันซืน อ่า
มื้อวาน
ก็ครูคิวก็เข้าไปถามเพิ่นอยู่ อั่น เซเว่น เพิ่นก็เอายาแก้ปวดให้เอามาให้น้องกิน เดี๋ยวนี้ดีแล้วเนาะ
ดีแล้ว
อ่า ดีแล้วพี่น้อง ตอนนี้พวกเราอยู่นำกัน โอ้ หลายคนเติบเลย มาครบหน้าพอตากันเบิดแล้ว บาวลีเพิ่นก็กำลัง
สบายดี
กำลังตื่นจากฝัน <laughs> นอนเว็นอยู่ <laughs> มีหยังเฮ็ดเดะนอนท่าดำบ่าวลาวเนาะมื้อนี้เนาะ
ดีใจดีใจหลายๆผู้หลายๆคนมารอท่าเราเนี่ย
อ่า บ่าวลี ดำบ่าวลาว ครูดอยก็รอขึ้นเคียง
<laughs>
อ่า <laughs> เป็นรายทำอิฐก่อนเนาะ จักหน่อยเรากินข้าวแล้วพาครูดอยไป เพราะแต่กี้ไปกินข้าวแล้วว่าสิพากันขึ้นไปโรงพยาบาลเนาะ พอดีเวลามันแบบใกล้ๆสิเที่ยงหั้นนะ ก็พอดีดำบ่าวลาวว่าสิมาพี่น้องเนาะ <laughs> ต้องขอโทษพ่อแม่พี่น้องหลายๆที่ว่าบ่รู้อะนะ ก็ดำบ่าวลาวโทรมาแล้วแหละพี่น้องเนาะ อ่า เฮ็ดคอนเทนต์หยอกพ่อแม่พี่น้องซื่อๆ ความจริงเราก็รู้แล้วว่าดำจะเดินทางมามื้อนี้หั้นนะพี่น้อง ก็เลยมาท่าเซอร์ไพรส์เพิ่นอยู่นี่ความจริง
แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่ได้ติดต่อกันอีหลีเด้อเพราะว่าโทรศัพท์บ่มีเน็ตทุกคน
อ๋อ
เจ้าหั้นแหละบ่ได้ติดต่อข้อย
<laughs>
<laughs>
เห็นครูคิวติดต่อหามื้อเช้าพุ่นเนาะ
เออ ติดต่อหาเอาแท้เอาว่า
ตั้งแต่ตอนเช้า
แบบ จั่งใดหัวหน้าขี้คุยนะดำบ่าวลาวช่วงนี้
แบบบ่มีเน็ตแต่ว่าดีอย่างหนึ่งคือแบบอันนั้นส่งข้อความแบบพิมพ์เป็นตัวหนังสือที่ได้
อ๋อ อ่ะบ่ดำมานั่งพี้ได้บ่ นั่งนำบ่าวลีได้บ่
ดีใจที่ว่าทางดำบ่าวลาวเข้ามาช่วยภารกิจทางครูคิวอีกเทื่อหนึ่งก็ดีใจเนาะเพราะว่าทีมงานเราถ้าว่าอยู่ครบทีมมื้อใดก็ความฮาจงบังเกิด
เอาความฮาไปก่อน
<laughs> แล้วก็มันบ่ได้มองหั้นนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อ่า
ก็แต่ละมื้อก็มีแต่สามคนเราเนาะ
แม่นแล้วว่ะ
อืมนั่นแหละกับพี่กับทางน้องพัดกับครอบครัวแต่ว่าทางครอบครัวเพิ่นก็ต้องได้เบิ่งน้องน้องเงินเนาะ
แม่น
อยู่ตลอดหั้นนะส่วนผู้ไปนี่ไปนั่นก็สิแม่นทางทีมงานเราเนาะ
แม่น
อันนี้ก็เป็นของฝากของต้อนเล็กๆน้อยๆก็คือของแถมก็คือการไปเที่ยวเนาะเป็นของฝากของต้อนเล็กๆน้อยๆจากอ่าทีมงานของเราก็ยินดีต้อนรับดำบ่าวลาวสู่ประเทศไทย
อ๋อ ขอบใจขอบใจ
อย่างเป็นทางการ
ขอบใจบรรดาให้พี่น้องมาสู่ทุกคนแล้วก็ขอบใจนำทางทีมงานเนาะทุกคนว่าโอ้อยู่ท่าต้อนรับตั้งแต่มื้อเช้าเพิ่นข้าวน้ำบ่ทันได้กินเพิ่นว่า
แม่น
<laughs>
ยังบ่ได้กินเทื่อ
ไม่กินให้ข้าวซอยเนาะ
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวจักหน่อยสิพาไปเลี้ยง บ่าวลีเป็นคนจ่าย ดำบ่าวลาว
อืม
จ่ายเบิด
เออ กลับมาก็หารกัน
ดีใจดีใจมีคนสิเลี้ยงแล้ว
เออ ดีอกดีใจแหล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ พวกเรามาอยู่ทางฝั่งนี้ก็ โอ้
อืม แม่น
คือพวกเรายอมรับว่าพวกเรามา มาก่อนค่อนข้างแบบ คันสิคิดไล่ไปเวลามันก็บ่ได้เฮิงดอก แต่คนมาอยู่แท้ๆคือรู้สึกว่ามันโดนอะนะ
อือฮึ
คือเราบ่ได้เฮ็ดหยังเดะเนาะ
แม่น
ซุมื้อก็มีแต่ว่าตื่นมาก็ออกไปซอกอาหารการกิน กินข้าวแล้วก็น้องผัดกับครอบครัวก็คือบ่าวลีว่าหั้นแหละ มาดูแลน้องอยู่ห้อง คือบ่อยากให้ออกไปนอกไปนาเทื่อแบบเซฟเนาะ เซฟสุขภาพน้องให้
แม่น
อยู่ในภาวะโอเคก่อนหั้นนะ เวลา อ่า มื้ออื่นแล้ว มื้ออื่นหมอนัดเข้าไปโรงพยาบาลก็ เราก็จะรู้กันพี่น้อง แล้วก็ไปหั้นมานี่ก็สิมีแต่พวกเราไป แต่ว่า อ่า พวกเราไปก็คือพวกเราอยู่ห้องบ่เป็นนะพี่น้อง พวกเราก็ต้องออกไปเลาะหั้นเลาะนี้เนาะ ก็จะมีคอนเทนต์หลากหลายคอนเทนต์ที่ออกมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ทางช่องบ่าวดำเอย หาก็มาเนาะ อ่า บ่าวดำ
อืม
ทางช่องบ่าวดำเอย ต่อจากนี้ไป อ่า บ่าวลีเอย แล้วก็ครูดอยเอยเนาะ ก็จะมีคอนเทนต์นั้นคอนเทนต์นี้ ไปเลาะหั้นเลาะนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามเป็นกำลังแรงใจเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือบ่าวลีว่าหั้นแหละเป็นของแถมเนาะ มันบ่ได้มันหลักๆหลักๆก็คือเรามาเป็นกำลังแรงใจให้กับน้องเงิน แล้วก็ ก็พวกเราก็จะมาบ่ได้ดอกถ้าหากบ่มีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นซัปพอร์ตมานะ ก็คือจั่งซี้เนาะ อ่า สำหรับการมาเทื่อนี้ก็ อ่า ตั้งแต่เดินทางมาหั้นน่ะ คือมีอันผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นซัปพอร์ตมา เดี๋ยวสิให้น้อง อ่า พัด อ่า เป็นตัวแทนตางหน้าครอบครัว อ่า ขอบอกขอบใจเพิ่นเนาะ ก็จะมีทางน้าคิมกับเอื้อยแอนนี่เพิ่นเนาะ เพิ่นก็สมทบมา แล้วก็มีทางอ้ายอัดเพิ่น เพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยอ้ายอัดตลอดเลย ตั้งแต่ที่เรามาครั้งก่อนเพิ่นก็โทรหา ทักหาตลอดเลยว่า เอ่อ พยายามเด้อ พยายามบอกพ่อน้องแม่น้องเบิ่งแยงน้องให้ดีเรื่องสุขภาพเนาะ อ้ายอัดเพิ่นจักหน่อยอีกมื้อสองมื้อเพิ่นก็สิมาเซอร์ไพรส์ดำบ่าวลาวอยู่เชียงรายคือกัน
อือฮึ
เดี๋ยวรอท่าอ้ายอัดสิมา <laughs> อ้ายอัดกับป๋าบันไซสิขึ้นมาคือเก่า สิมาเป็นกำลังแรงใจให้กับน้องเงิน น่าจะ น่าจะมื้อประมาณมื้อ ถ้าได้ผ่าตัดก็น่าจะเป็นมื้อผ่าตัดหรือว่ามื้อพัก พักฟื้นนั่นแหละ เพราะว่าเพิ่นต้องมามื้อวันเสาร์มื้อวันอาทิตย์หั้นนะ แล้วก็มีทาง อ่า พ่อน้อยเนาะอยู่เมืองเลย อ่า อยู่เมืองเลยเนาะ เพิ่นก็ส่งมาเป็นค่าข้าวน้ำซ้ำปลาของน้องกับครอบครัว ก็มีทางแม่หนูแดง เสิร์ชชู อ่า ครูคิวจำบ่ได้ว่าอยู่จังหวัด แม่หนูแดง เสิร์ชชู
อุดร
อ่า เพราะว่าบ่าวลีเคยไปเยี่ยมยามเพิ่นถึงหอถึงเรือนข้างในแล้วเนาะ
อยู่อุดร
อ่า แล้วก็อันนี้ก็คือสีฐานที่เพิ่น อ่า สมทบมาในการอยู่การกินใช้จ่ายของครอบครัวของ อ่า น้องเงินเนาะ แล้วก็บวกกับครั้งก่อนที่เรา อ่า เหลือสต็อกเงินไว้ที่เรากลับไปหั้น แต่ว่ายังมี น่าจะยังมีอยู่ทางครูดอยแหล้วเนาะครูดอย
แม่น
<laughs> ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ใช้จ่ายหลายปานใดสำหรับน้อง น้องอันพัดหั้นนะ ก็มีแต่ค่าห้อง ค่าห้องแล้วก็กินก็สามคาบ บางคาบบางมื้อก็จะมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นช่วยมา คืออย่างมื้อวานนี้ แม่ แม่น้องเพิ่นก็ให้แด่เนาะ เราก็ไปซื้อแด่แล้วก็เพิ่นก็ให้มาแด่ แล้วก็ทางอ้ายรักที่พาไปเที่ยวอั่น อ้ายทมบ่
แม่นแหละ
อ่าเพิ่นก็ซื้ออาหารการกินให้จั่งซี้นะ ก็พอ พออยู่ได้อยู่ ก็ถ้าบ่มีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นซัปพอร์ตมา พวกเราก็จะมาบ่ได้หั้นแหละ อ่า การมาก็แบบถ้าบ่ได้เฮ็ดคลิปก็มันก็แบบค่อนข้างที่ว่าลำบากหน่อยหนึ่ง แบบพวกเราก็บ่มีทุนบ่มีฮอนที่จะพาน้องมานะ พวกเราก็ต้องเฮ็ดคลิปเฮ็ดอิหยังพอมีรายได้เข้ามาจุนเจือกับพวกเรา ค่าอยู่ค่ากินค่าหลับค่านอนก็เนาะ
แม่น
ก็ฝากพ่อฝากแม่ฝากพี่ฝากน้องเด้อ อย่าลืมเบิ่งคลิปเป็นกำลังแรงใจกับพวกเราแหน่เด้อเนาะ อ่า น้องพัดขอบอกขอบใจเพิ่นที่เพิ่นช่วยเรามา
ก็ขอบใจเนาะ อั่น
อ่า
เป็นพ่อเป็นแม่กับผู้ใหญ่ใจบุญ เออ ยังรักยังแพงเราก็ ให้ร่ำให้รวยหั้น เออ ให้อยู่ดีมีแรง ให้พัฒนาสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้น
อ๋อ <laughs> อ๋อสมอันหมดบ่อนอันปรารถนาสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นแล้วล่ะเนาะคือสุดยอดละ
ขอบใจหลายเด้อ อืม นะ
อืม
เนาะ คืออันใดดีเราก็คิด
แม่น
อันใดดีเราก็อยากได้เราก็พัฒนา ก็ ก็หั้นล่ะพ่อแม่พี่น้อง ท่านให้มา ท่านช่วยเหลือ อ่า พวกเรามาส่ำใดก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลเป็น อ่า สิ่งที่ดีดีกลับคืนไปหาพวกท่านเป็นร้อยเท่าเป็นพันเทื่อเนาะ
แม่น
ก็ให้อยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีแรงเบิดซุผู้ซุคน เอาเป็นว่าคลิปนี้ครูคิวกับทีมงานจะพาหัวหน้ามาใหม่นี่ไปกินข้าวกินปลากันก่อนพี่น้องเนาะ
ยังบ่ได้กินข้าวติ
บ่ได้กินข้าวได้ยิ้มได้เฉย
แบบ ตั้งตั้งใจแบบอดสิมากินนำทางทีมงานหลาย
อา
ๆ คนนะ
โอเค
คันเป็นคนบางคนอยู่แถวนี้บ่ได้กินข้าวนี่ฮ้ายแล้วบัดนี้
<laughs>
<laughs> ตัวเอง <laughs> โอเคเนาะ ดำบ่าวลาวเครื่องของเอาไว้เบิดแล้วเนาะ
แม่นบ่เอาไว้
ก็มื้อนี้พวกเราจะนอนนำกันอยู่สี่คนนั่นแหละพี่น้อง เตียงสองอันนี้ยัดกันเข้าไปเลยแหละ
อืม
<laughs>
เพราะว่าเราลมกับทางอันเอื้อยเพิ่นแล้วเนาะ ลมกับทางเอื้อยเพิ่น เพิ่นว่าอยู่ได้
คันถ้าอันนั้นก็เสียสละก็ได้
นอน
ผู้หนึ่งเสียสละนอนพื้น
นอนพื้นเนาะ อ่า โอเค เออมันดำบ่าวลาวหั้นแหละ
แต่บ่แม่นบ่าวดำเด้อ บ่แม่นเดะ
ดำบ่าวลาวมักเสียสละนะ เนาะ กินข้าวกินปลาเนาะ
โอเค
โอเคพี่น้องเราพบกันใหม่ ขอให้ทุกคนโชคดีมีสุขโชคดีมีชัยเด้อ เราพบกัน สบายด
สบายดี
สบายดีี